ดีใจที่เห็นแม่มา หืม ดีใจเหรอลูก ไปกลับบ้านปะ มาเร็ว มาดักรอแม่ มาเร็วกลับบ้านลูกพี่มีบุญล่ะ หืมพี่มีบุญอยู่ไหน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ วันนี้เราจะทำกับข้าวมื้อเย็นนะคะตำส้มตำนะคะ สดๆจากต้นเนาะ ไม่ต้องไม่เอาเยอะนะคะ ขนาดนี้แหละพอดีตำนะคะลูกอ่อนๆอร่อยนะลูกอ่อนๆนะ ถ้าลูกแก่แล้วก็จะ ลูกพอเหมาะๆนะคะ แต่แม่ดาชอบเอา เหล็กขูด ถ้ามีเตาแก๊สเราก็จะทอดไข่เนาะ อุ้ยใส่มะนาวนะหอมนะมะนาวใหม่ๆนะ มะนาวที่มันเป็นใหม่ๆนะหอม น้ำมันยังไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าน้ำมันเยอะมันจะเปรี้ยวมาก ไม่มีปลาร้าตำใส่แค่ชูรสกับมะนาวก็อร่อยแล้ว ขนาดผลไม้รากไม้ก็ยังไม่มีกินเลย สมัยตอนแม่ดาเด็กๆนะ แม่ดาถึงเอามาปลูกทุกอย่างเราจะได้มีผลไม้กินถึงแม้เราไม่มีเงินนะคะถึงแม้เราไม่มีเงินเราก็ยังมีผลไม้ที่เก็บกินได้จากสวน จากต้นของเราที่เราปลูกไว้เองเนาะ ซื้อเขาก็แพงนะคะกิโลตั้งสามสิบสี่สิบนะคะ ถ้าเรามีเราก็กินผลไม้ตามฤดูกาลของเรา เส้นมันจะแข็งถ้าสับเอาเนาะ พอแล้วพริกแห้งค่ะ แต่เผ็ดมากนะพริกอันนี้นะ เผ็ดจริงๆเห็นน้องนาเดียตำ ใส่แค่สี่ห้าเม็ดก็เผ็ดเผ็ด แต่มันก็คุ้มนะ นี่กระเทียม ใส่น้ำปลาร้าลงไป หนึ่งช้อน น้ำปลาร้าต้ม แล้วก็ มะเขือเทศลงไปนะคะ เราไม่มีมะนาวนะคะ ถ้ามีมะนาวก็ใส่มะนาว หรือไม่ก็ใส่มะกอกนะคะเนาะ หน้านี้หน้ามะกอกนะ แต่ว่าเอามาไว้มันก็ เน่า ใส่มะนาวลงไปแล้วก็ มาลูกมาตำมะหุง ใส่ชูรสลงไป
ชิมหน่อยนะคะ
จ้า ใส่ชูรสลงไปแล้วก็ ใส่ปลาร้าต่อนนะคะ นี
ก็ต่ำมือแน่
่ อากระตำเพื่ออยู่ดี
แล้วเอาขึ้นไปกินเทิง
เอาขึ้นมากินทั้งเทิงว่ะ
มีหวาง
ฮะ
มีหวาง
มีหวาง ใส่ซีเด้อยังมีหวาง นี่เปิดกระปุกนะคะ หูหอมเลยทีเดียว เปิดกระปุก ใส่ตอนใหญ่ๆ นี่ปลาร้าตอนของเรา โอ้ ใส่ตอนใหญ่หลายแท้ โอ้ยมีแต่ปลาช่อน มันต้องมีปลากระดี่ไหมเนาะ นี่เจอปลากระดี่แล้ว พอละ ปิดฝาให้แน่นให้มิดชิดนะคะ แมลงก็ไม่ลง โอ้ย ท่าทางอร่อยนะ ใส่ลงไป ตำคลุกคลุกคลุกแล้วก็เสร็จแล้วเนาะ เอ้า อัน มะเขือเทศกระเด็นออก อุ้ยหอมแล้วนะคะ อุ้ยต้องไปเอาใบ ใบอะไรนะใบผักชีใบเลื่อยเนาะ โอ้ย ซ้ำนี่กับซิมเบิงแล้วแซ่บแล้ว ซิมเบิงซิมเบิง อืม อร่อยไม่เผ็ด น้ำปลาร้าอีก น้ำปลาร้าอีกนิดนึง ไม่ชอบเค็ม แม่ดาไม่ชอบเค็ม แซ่บแล้วแซ่บแล้ว ง่ายๆนะคะกับข้าวมื้อเย็น ตำบักหุ่ง เราจะเอาไว้ไหนก่อนเอาไว้ในหม้อก่อนนะ นี่ หอมของเราผักกับ แล้วก็นี่ไข่ต้มนะคะ ซุปนี้ โอ้ น่าอร่อยไหมคะ แซ่บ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  กับข้าวมื้อเย็นนะคะตำบักหุ่งนะคะเสร็จแล้วนะคะไข่ต้มหนึ่งใบนะคะ ก็ต้นหอมกินข้างบนนะคะ มีน้ำ พอดีให้น้องตองกับน้องนาเดียนะคะเขาอยากไปกิน ตามภาษาวัยรุ่นแม่ดาก็เลยได้กินคนเดียว อ้าวไข่ต้มไม่เอาบ่ลูก ไข่ต้ม ไม่เอาไหม อุ้ยอร่อยฮะ ใบ อร่อยนะคะ อืมถ้ามีฟันนี่สุดยอดเลย อืม อร่อยมาก อืมแกะไข่ต้ม อืม ไข่ต้ม อร่อยสุดยอดเลย โดยเฉพาะใบนี้ ผักชีใบเลื่อย อร่อย ไม่ต้องมากมายนะคะ ถ้ามีมะละกอนี่ก็ โอเคแล้ว ไข่ต้ม อืม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีเพื่อนกินนะกินกันหลายคนยิ่งอร่อย ที่สำคัญตำใส่ปลาแบบ ปลาร้าต่อนจะอร่อยมากนะคะอีกที อร่อยที่ปลาร้าต่อนนี่แหละ มันหอม